สวัสดีครับ พี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราอยู่ในวันที่สามสิบสี่ของเทศกาลเข้าสู่ธรรม ซึ่งตรงกับวันเสาร์ที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับ หัวข้อในเช้าวันนี้ ชำระพระวิหาร ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อสิบสองถึงข้อสิบเจ็ด มัทธิวยี่สิบเอ็ด สิบสองถึงสิบเจ็ดโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระเยซูจึงเสด็จเข้าไปในบริเวณพระวิหารของพระเจ้า ทรงขับไล่บรรดาผู้ซื้อขายในบริเวณพระวิหารนั้น และคว่ำโต๊ะผู้รับแลกเงิน กับทั้งคว่ำม้านั่งผู้ขายนกพิราบเสีย พระองค์ตรัสกับเขาว่า มีพระวจนะเขียนไว้ว่า นิเวศของเราเขาจะเรียกว่าเป็นนิเวศอธิษฐาน และเจ้าทั้งหลายมากระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร คนตาบอดและคนง่อยพากันมาเฝ้าพระองค์ในบริเวณพระวิหาร พระองค์ได้รักษาเขาให้หาย แต่เมื่อพวกปุโรหิตและพวกธรรมจารย์ได้เห็นการมหัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำ ทั้งได้ยินหมู่เด็กร้องในบริเวณพระวิหารว่า โฮซันนา แก่ราชโอรสดาวิด เขาทั้งหลายก็พากันแค้นเคือง เขาทั้งหลายจึงทูลพระองค์ว่า ท่านไม่ได้ยินคำที่เขาร้องหรือ พระเยซูตรัสตอบว่า ได้ยินแล้ว พวกท่านยังไม่เคยอ่านหรือว่าพระองค์ทรงกระทำให้คำสรรเสริญอันจริงแท้ออกมาจากปากเด็กและทารกที่ยังไม่หย่านม พระองค์ได้ทรงละจากเขา และเสด็จออกจากกรุงไปประทับอยู่ที่หมู่บ้านเบธานี พี่น้องครับ พระเยซูชำระพระวิหาร พระองค์ตรัสกับเขาว่ามีพระวจนะเขียนไว้ว่า พี่น้องจะเห็นนะครับว่าพระเยซูทรงอ้างอิงพระวจนะของพระเจ้าเสมอครับ พระเยซูทรงนำมาเอาหลักการแห่งพระวจนะของพระเจ้านั้นมานำในการทำพันธกิจในการดำเนินชีวิตของพระองค์เสมอครับ มีพระวจนะเขียนไว้ว่า นิเวศของเราเขาจะเรียกว่าเป็นนิเวศอธิษฐาน แต่เจ้าทั้งหลายมากระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร นี่เป็นครั้งที่สองที่พระเยซูชำระพระวิหารนะครับ ซึ่งบันทึกอยู่ในพระธรรมมัทธิวยี่สิบเอ็ด แต่ครั้งแรก ในการชำระพระวิหาร ปรากฏอยู่ในพระกิตติคุณยอห์นบทที่สองข้อสิบสามถึงสิบเจ็ดนะครับ พี่น้องครับเราเห็นนะครับว่า พระเยซูผูกพันใกล้ชิด อยู่กับพระวิหารมาก พระองค์ชำระพระวิหารบางท่านบางคนอ่านพระคัมภีร์อาจจะยังไม่เคยเรียนก็จะเข้าใจว่ามีการชำระพระวิหารเพียงครั้งเดียวแต่แท้จริงแล้ว โดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่บันทึกอยู่ในพระเกียรติคุณทั้งสี่เล่มเราเห็นว่าพระเยซูได้ทรงชำระพระวิหารอย่างน้อยสองครั้งครับที่ถูกบันทึกไว้ ครั้งแรกปรากฏอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สองและครั้งที่สองก่อนที่พระเยซูจะเสด็จขึ้นบนไม้กางเขนพระองค์ชำระพระวิหารอีกครั้งหนึ่ง ด้วยนี้เอง หลังจากที่พระเยซูเสด็จเข้ามากรุงในกรุงเยรูซาเล็มอย่างผู้พิชิตนั้น สี่ที่แรกที่พระองค์ไปก็คือพระวิหารและเหตุการณ์วันนั้นก็คือเกิดการชำระพระวิหารเกิดขึ้น มีพ่อค้าและคนรับแลกเงินเข้าไปจับจองที่ตั้งใน ลานคนต่างชาติในพระวิหารนะครับ นะเหมือนกับไปตั้งเต็นท์ตั้งบูธเลยนะครับนะเบียดเสียดแล้วก็เบียดบัง เบียดบังที่ของคนต่างชาติที่มาจากทั่วโลก คือพูดง่ายไปจับจองครับเหมือนกับฟุตบาทนะครับในเมืองไทยเราในกรุงเทพนี่แหละครับ บางครั้งก็วางนะครับเกะกะจนทั้งแทบจะไม่มีที่เดิน ลักษณะก็คล้ายคลึงกันนะครับ คนต่างชาติที่เป็นคนนับถือพระเจ้านะครับได้เดินทางมาจากทั่วโลกเพื่อที่จะมานมัสการพระเจ้าในพระวิหารแต่พวกนี้ก็ถือโอกาสจับจองถือโอกาสที่จะเป็นเสมือนกับเป็นมาเฟียนะครับที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง และหนึ่งในหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำนั้นก็คือการรับแลกเงิน แต่การรับแลกเงินนะครับ นะสมัยก่อนไม่ไม่มี exchange นะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ ทีนี้พวกนี้ครับก็ไป ติดสินบนเจ้าหน้าที่ของพระวิหารทำให้พวกเขานั้นมาตั้งตั้งบูธอยู่ได้ตั้งเต็นท์อยู่ได้ ฉะนั้นตรงนี้เองนะครับก็จะมี ค่าใช้จ่ายค่าโสหุ้ยครับ นะเพื่อที่จะได้ชักเอาเปอร์เซ็นต์ที่ เกิดจากความแตกต่างในเรื่องของการเอารัดเอาเปรียบเนื่องจากการแลกเงินนั้นก็ทำให้พวกเขานั้นร่ำรวยขึ้นมา พี่น้องครับ คนรับแลกเงินนะครับในสมัยก่อนนั้น ก็จะร่วมไปด้วยกับคนเก็บภาษีพระวิหารด้วย ฉะนั้นตรงนี้เองครับ ทำให้ อาชีพตรงนี้จึงกลายเป็นอาชีพที่หลายคนหมายปอง เพราะว่าทำได้ทุกอย่างและกำไรดีด้วย ทำได้ทุกอย่างแม้ว่าอาจจะมีการติดสินบนได้ก็ตาม ทำการโกงราคานะครับ ทำการขูดเลือดขูดเนื้อคนที่เดินทางมาไกล ถ้านำสัตว์มาด้วยเขาก็สอนว่า เอามาถวายไม่ได้นะเพราะอะไรครับเพราะว่าจะเกิดมลทิน นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเขาจะต้องมาซื้อที่หน้าพระวิหารครับมันถึงจะขลังมันถึงจะ ไม่ผิด พี่น้องครับคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดต่างประเทศอย่างนี้นะครับ เขาก็มาเจอพฤติกรรมของพ่อค้าหน้าเลือดแบบนี้ที่อยู่ในพระวิหารสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าอะไรครับเสื่อมเสียเกียรติครับเสื่อมเสียเกียรติ และนี่ทำเป็นกระบวนการนะครับ จึงทำให้พระเยซูจะต้องชำระพระวิหารครับ การมุ่งแต่หาผลกำไรผลประโยชน์ ของคน แม้ว่าจะอยู่ในพระวิหารก็ตาม มันก็จะสร้างปัญหาครับสร้างปัญหาให้กับใครสร้างปัญหาให้กับผู้บริสุทธิ์ที่พยายามจะนมัสการพระเจ้า และสิ่งนี้เองครับทำให้พระเยซูโกรธมากเลยครับ พระองค์ตรัสว่านิเวศของเรา เขาจะเรียกว่าเป็นนิเวศแห่งการอธิษฐาน แต่ท่านหลายเจ้าทั้งหลายมากระทำให้เป็นถ้ำของพวกโจร เป็นถ้ำของโจรเป็นถ้ำโจรครับเป็นแหล่งมั่วสุมคนที่ไม่ดีและวิธีการที่เสื่อมเสีย พระเยซูเสียพระทัยอย่างมากครับ ที่ปล่อยให้คนในพระนิวิหารพระนิเวศของพระเจ้าและเป็นถึงขนาดนี้ วัตถุประสงค์ของพระนิเวศอย่างแรกนะครับก็คือเป็นที่แห่งการทรงสถิตของพระเจ้าท่ามกลางประชากรของพระองค์ ในอดีตนะครับพระเจ้าได้ให้อิสราเอลสร้างพระพลา แล้วก็พระพลานี้ก็พัฒนาการเรื่อยมา ก่อหินเป็นอาคารใหญ่ที่เรียกว่าพระวิหาร แท้จริงแล้วไม่ใช่เพราะพระเจ้าต้องการที่สถิตนะครับหรือต้องการบ้าน เพราะว่าพระองค์เป็นพระวิญญาณพระองค์ไม่ต้องการการที่จะต้องอยู่ตรงไหน ที่ใดที่หนึ่งพระองค์อยู่ได้ทุกที่ และพระองค์ทรงมีสิทธิอำนาจสูงสุดด้วยในการที่จะอยู่ที่ไหน ถ้าพระองค์ต้องการบ้าน นะครับบ้านก็จะมาหาพระองค์ พระเยซูมีความปรารถนาที่ให้ชาวอิสราเอลเห็นว่าพระองค์อยู่ท่ามกลางเขา พระองค์เป็นเทเบเนเคิลก็คือเป็นพระพลาที่พระเจ้าตั้งให้พระองค์อยู่ท่ามกลางพวกเรา และพระองค์ประทับอยู่กับเราครับ พี่น้องครับ เราสามารถที่จะมาเฝ้าพระองค์ได้ในหัวใจของเราครับ เราสามารถที่จะเข้ามา สรรเสริญพระเจ้าได้ในหัวใจของเรา เพราะว่าการทรงสถิตของพระองค์นั้นอยู่ในชีวิตของเราไม่เพียงแต่เท่านั้นครับใน ทุกๆวันประจำวันเราเองนั้นจะต้องสำแดง ในมาตรฐานเดียวกันกับที่เราแสดงในโบสถ์ เราต้องกลับมาดูวัตถุประสงค์จดจ่อโฟกัสของการมาพระวิหารของพระเยซู และของพวกเราด้วย มาเพื่ออะไร จดจ่ออยู่ที่พระเจ้าครับวางปัญหาภาระและเข้ามาหาพระองค์ครับ พี่น้องครับต่อไปนะครับคำว่าพระวิหารนอกจากเป็นตัวอาคารแล้วความหมายอีกนัยยะหนึ่งก็คือร่างกายของมนุษย์ครับร่างกายนั้น เป็นวิหารของพระเจ้า ที่พระเจ้าหวงแหนนะครับ ให้เราใส่ใจชีวิตของเรา ชีวิตที่พระเจ้าให้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ในเราทำให้เรามีความสัมพันธ์พิเศษใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ และวิหารในสมัยก่อนเขาเอาเครื่องบูชามาถวายนะครับ แต่วิหารสมัยยุคคัมภีร์ใหม่นี้ พระวิหารเป็นที่ที่เราจะอธิษฐานและนมัสการ พระวิหารของพระเจ้าต้องบริสุทธิ์ครับไม่ใช่เป็นถ้ำของพวกโจร ไม่ใช่เป็นที่ที่คนจะมาหาผลประโยชน์หรือมีผลประโยชน์ทับซ้อน ไม่ใช่ที่คนจะมาทำมาหาเลี้ยงชีพหากินครับแต่ไม่ได้แสวงหาพระเจ้า ตัว ตัวเขาเนี่ยเข้าพระวิหารทุกสัปดาห์เข้าโบสถ์ทุกสัปดาห์แต่ไม่เคยพบพระเจ้าเลย ไม่เคยมีประสบการณ์กับพระเจ้าเป็นการส่วนตัวเลย เราจะต้องหันกลับกลับใจใหม่นะครับ หันกลับมาดูวัตถุประสงค์ของการมาที่พระวิหาร หรือมาโบสถ์นั่นเอง ว่าเราจดจ่อที่พระเจ้าหรือเปล่าเราปล่อยวางภาระ ปัญหา และเข้ามาหาพระองค์หรือเปล่า คำว่าพระวิหารนะครับ มีความหมายที่พูดถึงเรื่องของชีวิตของเราซึ่งเราต้องใส่ใจชีวิตของเราครับ เราเป็นวิหารของพระเจ้า ชีวิตที่พระเจ้าให้มา เราต้องดูแลครับสุขภาพร่างกายที่พระเจ้าให้มาเราต้องรักษาไว้ พระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในเรา ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่พิเศษจริงๆกับพระเจ้าและใกล้ชิดกับพระเจ้าได้นะครับ และในเวลาเดียวกันในวิหารสมัยก่อนเขาถวายเครื่องบูชาโดยการเอาสัตว์มาถวายฆ่าให้ตาย แต่วิหารในสมัยนี้เรารู้ว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์พระเยซูเป็นลูกแกะของพระเจ้าและขณะที่พระองค์ทรงถูกตรึงนั้น พระโลหิตของพระเยซูได้หลั่งไหลออกมา และเนื่องด้วยความเป็นพระเจ้าของพระองค์และความเป็นมนุษย์อย่างละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมอยู่นั้น เราจะเห็นว่าพระเจ้าจะช่วยเขา ช่วยเราให้เกิดผลมากถวายพระเจ้าครับ การชำระพระวิหารก็อาจจะเปรียบเหมือนกับการชำระใจของเราครับ ชำระใจของเราด้วยการตรงไปตรงมาจริงใจกับพระเจ้าครับและเราจะได้รับการยกชูช่วยกู้ขึ้น ให้เราทบทวนชีวิตนะครับทบทวนความบาปคำพูดอะไรบางอย่าง การทำ สิ่งที่ชั่วร้าย ให้เราสารภาพบาป สารภาพความผิดบาปเหล่านี้ให้หมดครับ และจะเปลี่ยนแปลงได้ในที่สุด ในช่วงเทศกาลเข้าสู่ธรรมนี้เป็นช่วงเวลาที่เราต้องกลับใจ เป็นช่วงเวลาที่เราต้องทูลขอการอภัยเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องอธิษฐานขอการชำระที่มาจาก พระเจ้าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์ครับ และพระวจนะของพระองค์ก็ชำระเราให้บริสุทธิ์ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าพระวจนะของพระองค์นั้นเป็นความจริง ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ที่พระวจนะของพระเจ้าให้ข้าพหลายได้สำรวจตัวเอง สำรวจคริสตจักรของข้าพระองค์ทั้งหลาย สำรวจลึกลงไปถึงท่าทีเจตคติ ในใจ และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น และจะเริ่มต้นใหม่อีกวันหนึ่งที่เรามีลมหายใจ อีกลมหายใจหนึ่งที่พระเจ้ายังส่งมา ในชีวิตของเรา ขอขอบพระคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ